สวัสดีครับผม และนี่คือ United Topic ครับ ก็วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันนะฮะ ก็มันจะรู้สึกเขินๆหน่อยนึง นี่คือหน้าผมเอง <laughs> นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของอาตลาดซื้อขายของ United ในซีซั่นนี้ครับ ผมจะมาให้คะแนนในในในส่วนของความรู้สึกผมเองก่อนแล้วกันนะครับผมดีลในซีซั่นนี้เนี่ยจริงๆมันมีหลายๆดีลที่เรียกได้ว่าพลิกโฉมดีลใหญ่เกินคาดนะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับอีกมุมหนึ่งคือของ United เนี่ยมันเป็นการเสริมตัวของ United แต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนเป็นปัญหาคาราคาซังเพื่อนๆนึกออกไหมเหมือนซีซั่นก่อนๆนู้นเราขาดกองหลัง จนรอให้เรามีปัญหาปีกขวาเราถึงจะเริ่มซื้อกองหลังพอเราซื้อกองหลังมาเรามีปัญหาปีกขวาพอเราได้ปีกขวาตอนนี้ครับเราได้จอร์แดนซันโชมาใช่ไหมแต่ปัญหาที่เราเจอตอนนี้คือขาดมิดฟิลด์ตัวรับที่เชื่อใจได้ครับผมใน สองสาม ปีก่อนหน้านั้นน่ะที่มันไม่เป็นปัญหาเพราะอะไรครับเพราะว่าเรายังมีเนมันยามาติชที่ยังพอเล่นได้แต่ตอนนี้คือมาติชเนี่ยเรียกได้ว่าอายุอานามก็เยอะขึ้นมาแล้วนะครับมันทำให้อะไรหลายอย่างดูล่าช้าไปหมดอะสำหรับยูไนเต็ดถึงผมจะรู้สึกโอเคมากๆแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังอีกนิดนึงอะสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับมาดูกันที่คนแรกก่อนเลยครับสำหรับทอมฮิลตันใช่ไหมทอมฮิลตันคนนี้เนี่ยก็คือเคยอยู่กับยูไนเต็ดมาก่อนแล้วนะครับถามว่าการที่ได้เข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรก็นั่นแหละครับมันอาจจะเป็นในส่วนของ backup นะครับเป็นมือสามเพราะว่ามือหนึ่งกับมือสองเนี่ยก็แย่งกันระหว่างดีเนสันกับ เด เค อาร์ ก็ต้องยอมรับครับว่าตอนนี้ เด เค อาร์ ก็เริ่มกลับมาฟอร์ม peak ๆจากจังหวะการเซฟในนัดที่พบกับวูลแฮมตันเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับมันเพิ่มการแข่งขันภายในทีมเขาซื้อมาเพื่อเป็น backup อะไรอันนี้ผมว่าไม่ได้อะไรมากนะครับกับดีลนี้ผมให้ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันสำหรับดีลนี้นะส่วนดีลที่สองเนี่ยต้องบอกว่าผมค่อนข้างชอบและพอใจมากๆฮะผมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เชียร์ให้แมนยูซื้อจอร์แดนซานโชนะครับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนผมหวังลึกๆเลยว่าเขาจะได้มาใส่เบอร์เจ็ดกับเราสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นแล้วผมก็รู้สึกผิดหวังมากจนกระทั่งทีมไปได้เอเดสันคาวานี่มาแล้วผมก็ยังบ่นในใจว่าเอามาทำไมคาวานี่ผมไม่ใช่ว่าไม่ชอบคาวานี่ไม่ใช่นะครับคาวานี่เป็นกองหน้า world class ที่แน่นอนเรารู้กิตติมศักดิ์เขาดีแล้วแต่ที่ผมไม่ชอบคือการเสริมแบบเอาหน้ารอดของยูไนเต็ดอะนึกออกไหมมันมันไม่ตรงจุดตอนนั้นที่ผมไม่ชอบรู้สึกแล้วไม่พอใจมากๆผมผิดหวังมากๆครับแต่ในซีซั่นนี้ผมสมหวังแล้วคือได้เห็นจอร์แดนซันโชชูเสื้อมันมันปลื้มปิ่มอ่ะเออมันมันดีใจอ่ะเนี่ยปัญหาที่เราขาดในซีซั่นที่แล้วมันควรจะได้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วก็ลามมาในซีซั่นนี้อะไรประมาณนี้ถูกไหม <laughs> เราเพิ่งจะมาได้ปีกขวาในซีซั่นนี้แต่แต่ก็โอเคครับผมรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นมันโอเคยูไนเต็ดปิดดีลนี้ได้เร็วนะครับได้ได้แบบไม่คาราคาซังยื้อกันไปยื้อกันมาให้วุ่นวายนะครับเรื่องฝีเท้าของเขาเนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วควรให้โอกาสให้เวลาในการปรับตัวกับเขานะฮะเพราะว่าแน่นอนครับบอลเยอรมันกับบอลอังกฤษนี่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมเพื่อนๆเพราะว่าจอห์นซันโชถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเวลาที่เขาลงอ่ะเขามีทักษะเขามี basic ที่ดีมากๆถูกไหม แต่ว่าเขาแค่อาจจะยังจับจังหวะกับทีมไม่ได้จริงๆ ก็ต้องให้เขาปรับตัวลองซ้อมลองอะไรกันไปครับ โอเคแหละเขาอาจจะเป็นนักเตะค่าตัวที่ระดับแบบหลายหลายล้านปอนด์อย่างเงี้ย คือเขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบอ่ะ จะให้มาปุ๊บแล้วเก่งเลยก็ไม่ใช่ ถูกไหมฮะ ก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆ ผมว่าอนาคตเนี่ยเขาต้องเป็น star ของทีมได้อย่างแน่นอน ตอนนี้อ่ะเขาอาจจะยังไม่เหมาะกับเบอร์เจ็ด แต่ในอนาคตเนี่ยผมผมว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับสืบทอดเบอร์เจ็ดแน่นอนสำหรับจอห์นสันโชผมเชื่ออย่างนั้น แล้วผมก็ชอบตัวนี้มากๆนะครับ อ่ะลืมให้คะแนนสำหรับดีลนี้เนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบเลย ผมรู้สึกว่ามันผมชอบจอห์นสันโชอยู่แล้ว อันนี้แบบนะชอบฝีเท้าของไอ้เจ้าหนูซานโชอยู่แล้ว คือยูไนเต็ดมีปัญหาปีกขวาแล้วแล้วเราบวกกับว่าแมนยูเสริมตรงนี้เข้ามาโอเคมันถูกจุดมันถูกต้องอ่ะนี่แหละ ผมเลยให้เก้าเต็มสิบที่หักหนึ่งคะแนนเพราะว่าไม่รู้ว่าอยากหักอ่ะมันรู้สึกว่ามันต้องไม่ perfect อะไรสักอย่างรอรอรออีกหนึ่งคะแนนไว้ให้หลังจากที่ดูฟอร์มของซานโชแล้วกันนะฮะส่วนดีลต่อมาครับราฟาเอลวารานนะครับเป็นดีลที่ผมคิดว่า ไม่คิดไม่คิดว่ายูไนเต็ดจะปิดดีลนี้ได้ ผมตามข่าวมาทำข่าวลงคลิปมาบ่อยๆ ผมดูจนบางทีผมคิดว่าเฮ้ยมันก็แค่ข่าวโคมลอยหรือเปล่าวารานเหรอ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าวารานเนี่ยจะมีสัญญากับทางด้านมาดริดแค่ปีเดียวก็จริงแต่ผมคิดว่าคงไม่น่าจะย้ายมายูไนเต็ดมันมันมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะสำหรับดีลนี้เนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันครับสำหรับดีลนี้เนี่ยที่ยูไนเต็ดเสริมกองหลังเข้ามาเนี่ย ในฤดูกาลก่อนเนี่ยนะครับเรามีแต่วิกตอร์ ลินเดเลิฟคู่กับแม็กไกวร์แล้วสไตล์จะคล้ายๆกันเราไม่มีตัว stopper ที่แบบว่าหนักหน่วงวิ่งเร็วอะไรเงี้ยนะฮะไบยี่ก็มีมีแหละแต่ไบยี่คืออย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีคือเขาค่อนข้างกระดูกยุง <laughs> ถูกไหม เขาเขาคงไม่ไหวอะนะครับเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละการเสริมตรงนี้เข้ามาเนี่ยถือว่าช่วยในเรื่องของการแข่งขันภายในทีมเห็นไหมครับแค่วารานเปิดตัวนัดแรกนะฮะโอ้โหนัดนั้นคือวิกตอร์ ลินเดเลิฟโชว์ฟอร์มดีมากๆเลยนะซุปเปอร์ไซย่าผมทองอะไรทีเดียวฟอร์มของวารานในนัดล่าสุดเนี่ยที่พบกับวูฟแฮมตันดีมากๆนะผมค่อนข้างชอบเลยมันรู้สึกแบบมันอาจจะมีบางช็อตที่ติดติดขัดขัดกันแน่นอนครับการลงนัดแรกของวารานเนี่ยทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วครับโอเคเขาอาจจะมีพลาดแค่ลูกที่โดนหม่งลูกนั้นแต่ว่า เด เค อา เซฟไว้ได้ใช่ไหมที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วแถมแอสซิสต์ได้ด้วยถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของวารานนะฮะดีลนี้ผมให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันครับก็เหมือนเดิมที่หักหนึ่งคะแนนรอดูฟอร์มวารานนะถือว่ายูไนเต็ดเสริมได้อีกหนึ่งตำแหน่งที่ถูกจุดนะครับมากันที่ดีลสุดท้ายครับนี่ฮะผมขึ้นหน้าปกไว้นานมากแล้ว <laughs> คริสเตียโนโรนัลโดนะครับดีลนี้เนี่ยผมให้สิบเต็มสิบเลยที่ผมไม่หักคะแนนเพราะว่าผมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสิบเต็มสิบเลยพูดแล้วขนลุกอ่ะเป็นดีลที่เรียกได้ว่าผมช็อกมากๆนะเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะดีลได้จริงๆแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตเนี่ยจะได้เห็นโรนัลโดกลับมาสวมชุดยูไนเต็ดยูนิฟอร์มยูไนเต็ดและที่สำคัญครับณเวลาเนี้ยประมาณตีสองสิบนาทีนะฮะ ยูไนเต็ดประกาศแล้วครับว่า คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะสวมเสื้อเบอร์เจ็ดครับผมนี่ ซี อาร์ เซเว่น มันเป็นภาพในฝันที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะต้องเจออ่ะเออผมมองรูนี่โรนัลโดช่วงนั้นเป็นไอคอนผมอาจจะไม่ทันยุคพอลสโคช่วงแบบ peak ๆและกิกช่วง peak ๆมาทันช่วงโรนัลโดช่วงรูนี่แล้วผมได้เห็นฝีเท้าของเขาแล้วผมเห็นเขาย้ายออกจากทีมโดยที่แบบทิ้งสิ่งสำคัญทิ้งแชมป์ทิ้งความยิ่งใหญ่ไว้กับทีมนะฮะแล้วไปหาความสำเร็จใหม่ๆจนกระทั่งเขากลับมาบ้านหลังเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมพูดไม่ออกนะผมผมเห็นดีลเนี้ย แม้แต่ตอนที่มีข่าวว่าจะไปแมนซิตี้เนี่ยเอาจริงนะผมก็ยังคิดเลยว่าโรนัลโดเขาก็เป็นนักฟุตบอลเขาก็คงมองเรื่องงงเรื่องเงิน เพราะตอนนั้นผมก็มองว่ายูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงบมากพอที่จะจ่ายให้เป็นค่าเหนื่อยกับโรนัลโดอะไรประมาณนี้อาจจะเจียดเพื่อที่จะไปซื้อฮาแลนด์หรือซื้ออะไรดีลสำคัญในซัมเมอร์หน้าอะไรประมาณนี้ก็คิดว่าคงจะต้องไปแมนซิตี้แน่นอนแต่ก็แอบเสียใจนะถ้าไปจริงๆอ่ะนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ที่น้ำตาซึมดีกว่าอ่ะอาจจะไม่ได้ร้องไห้จ๋าแต่คือแบบตกใจแล้วก็ดีใจแล้วก็น้ำตาซึมแบบไอ้เหี้ยกูได้เห็นโรนัลโดกลับมามันดีใจอ่ะมันพูดไม่ออกดีลนี้ผมให้สิบเต็มสิบครับอาจจะถ้ามองในเรื่องของการตลาดโอเคเขาอาจจะมาขายเสื้อหุ้นแมนยูขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็แล้วแต่คือมันมีผลดีมาแน่นอนครับการได้โรนัลโดเข้าทีมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในรุ่นยูไนเต็ดในชุดนี้เนี่ยมีเด็กดาวรุ่งเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูดนะฮะที่โดดเด่นนะครับมาคัสเรดฟอร์ดจอร์แดนซันโชสกอตแม็กโทมิเนหรืออีกหลายๆคนครับโรนัลโดสามารถเป็นตัวที่แบบว่าเสริมสร้างประสบการณ์เป็นพี่ใหญ่นะฮะนอกจากคาวานี่แล้วเห็นไหมอย่างฤดูกาลก่อนเราได้เห็นคาวานี่โชว์ฟอร์มแบบกระตุ้นรุ่นน้องได้มาสอนรุ่นน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโรนัลโดก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วเขาได้ใส่เบอร์เจ็ดด้วยนะฮะผมให้เลยครับดีลนี้สิบเต็มสิบนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะไม่มีอะไร คือถ้าใครเป็นแฟนผีเนี่ยยังไงดีลนี้ก็สิบเต็มสิบอยู่แล้วถูกไหมฮะเออนะครับ <laughs> เอาละครับและนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะว่าดีลแต่ละดีลเนี่ยผมให้กี่คะแนนอะไรประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากจะแนะนำนำเสนอเกี่ยวกับดีลอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าเพื่อนๆให้กี่คะแนนนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับเป็นความคิดเห็นอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยครับผมอ่ะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเป็นการเปิดหน้าครั้งแรกของผมนี่ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ไม่ได้จัดข้างหลังอะข้างหลังมันดูรกๆนะ นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ